วันนี้เรามารีวิวแบบไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็คือเราจะรีวิวตาม
รีวิว
Google Maps
เผื่อใครแบบว่าไม่รู้จะ search อะไรแบบมากระทันหันเนี้ยเรา search Google Map มาดูดิว่าร้านที่ Google Map มันบอกเนี่ยดีจริงไหม นี่ ว้าว อร่อยมากนี่ให้ดูเนื้อนี่คือเนื้อตุ๋นนะฮะ
โอ้โหคือนุ่มมากเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินความพิเศษของที่นี่ถ้ากะทิไม่พอ
ให้ดู เติมได้ ไก่หวานน่ากินน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะทุกคนอยู่กับผมและพลอยอีกแล้ว
หนูเอง
บอกก่อนว่าตอนนี้พวกเราทั้งสองคนอยู่กันที่ย่านเจริญนครนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกันอีกแล้ว
ย่านเจริญนคร แต่วันนี้เรามารีวิวแบบไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็คือเราจะรีวิวตาม
รีวิว
Google Maps ก็คือเราจะเปิด Google Maps แล้วก็ดูว่าเฮ้ยเขามีปักหมุดร้านไหนกันบ้างในย่านนี้ถ้ามีปุ๊บอะเดี๋ยวเราจะไปกินร้านนั้นเลย
ใช่ เผื่อใครแบบว่าไม่รู้จะ search อะไรแบบมากระทันหันเนี้ยเรา search Google Map มาดูดิว่าร้านที่ Google Map มันบอกเนี่ยอร่อยไหมดีจริงไหมเดี๋ยววันนี้เราจะเดินตั้งแต่ย่านเจริญนครนะฮะถึงคลองสานเลยเดินไปเรื่อยๆเริ่มต้นจากร้านแรกเลยที่เราซื้อมาชื่อว่าร้านรุ่นพ่อรุ่นแม่กาแฟโบราณนะฮะ
ของสาร นี่นะคะเป็นกาแฟโบราณนะแล้วถูกมากด้วย
ถูกมาก
ถังนี้เรียกว่าถังเลยนะถังนี้อยู่ที่30 บาท
ร้านป้ายงเจริญนคร 53/1 เป็นร้านแรกงั้นเดี๋ยวเรา search Google Map แล้วเดินกันเลยไหม
กดเข้าไปในย่านเจริญนครเจอร้านนี้
ที่ร้านว่าต่อเนื้อตุ๋น
ใช่
มันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราลองเดินตามไปไหม
ลองเดินกลับไปดูไหม
งั้นตากล้องตามมาไปกันแบบนี้แหละไปเลยก็คือร้านนี้ปะ
นี่เห็นว่าเนื้อตุ๋นโอ้ยคนเยอะนะเนี่ย
ต่อเนื้อตุ๋นว่ะเฮ้ยแต่คนเยอะกว่าที่คิดนะ
ร้านเนี้ยขายดีชัวร์เพราะว่าอะไรปะคนเยอะ
เราก็เข้ามาในร้านแล้วสำหรับร้านแรกเราร้านต
ตอนเนื้อตุ๋น
่อเนื้อตุ๋นเป็นร้านเนื้อตุ๋นที่มีทั้งเมนูข้าวเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือเมนูหม้อไฟ
อันนี้เราก็สั่งเป็นหม้อไฟมานะคะ
เป็นหม้อไฟมานะฮะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เครื่องในหรือว่าเนื้อสดหรือว่าเอ็นแก้วอะไรก็เลือกได้หมดเราสั่งมาเป็นเนื้อตุ๋นแล้วก็
เนื้อสดแล้วก็มีลูกชิ้น
เอ็นแก้วน่ากินมากนี่
เราจะโกยเลยไหม
โกยลงไปเลยเหรอได้แล้วเดี๋ยวเรามาบอกต่อว่าเขามีอะไรมาให้บ้างอันนี้อย่างแรกนะแต่เราลงไปก่อนเพราะว่าเนื้อมันสุกยากกว่าเนาะ
ว้า
หลังจากนั้นเขามีผักมาให้ทุกคน
ลงเลย
ลงเลยเหรอเราลงอย่างเดียวไม่ดูอะไรทั้งนั้นถ้าใครชอบลูกชิ้นนะลูกชิ้นเขาจะมีมาให้สองแบบลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นเอ็น
ลงไปเลย เป็นเอ็นใช่ไหม อุ้ย อุ้ย
คุณนี่ลงแป๊บเดียวนะข้าวมาแล้ว
ขอปรุงน้ำจิ้มอ่ะ
แต่มาร้านเนื้อมันต้องปรุงน้ำจิ้มเนาะ
ปกติมันต้องปรุงแบบพริกน้ำปลา
ใช่ก็คือยังไงนะฮะใส่เข้าไปในนี้
ก็เอาน้ำส้มแล้วก็พริกป่น
ได้ฮะ
น้ำตาล
เอาน้ำส้มใส่ลงไปเลยใช่ไหมฮะ อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ ไม่ใช่น้ำส้มนี้ส้มนี้
อันนี้น้ำส้มเนี่ยไว้ทานค่ะ
อ๋อ
อันนี้
อ๋อโทษครับโทษครับเมื่อกี้ผมเข้าใจผิด
เอาแล้วเอาแล้ว จบ
ใส่น้ำส้มลงไปก่อนน้ำปลาหน่อยโอ้โหดูสีดิสีแบบว่ากำลังมีอมชมพูหน่อยๆอ่ะ ว้า เนื้อสดคือนุ่มเด้งแล้วก็แบบว่าไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ
เหมือนเขาหมักมาแล้ว
เราชอบความแบบไม่มีกลิ่นแล้วว่าแล้วมีรสชาติข้างในออกแบบเข้มๆหน่อยแล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มนะโหสุดๆ
ดูพอยเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
เนื้อนุ่มมากอยากรู้ว่าชิ้นเด็ดไหม
เนื้อตุ๋นคือแบบน้ำซุปมันเข้าไปในเนื้อมันกลิ่นหอมมากเลยอะ
ลูกชิ้นเอ็นคือเด็ดมากโอ้โหอันนี้นี่ของผมคนเดียวนะครับ
ครับ
แต่น้ำมาตอนแรกกลิ่นหอมมากนะเข้ามารู้เลยว่าอยู่หน้าร้านนั้นนะที่เขาเคี่ยวตอนเขาเคี่ยวน้ำอยู่น้ำหอมมากเอ็นแก้วคือติดเนื้อดิมาแล้วฮะ
แค่อยู่หน้าร้านอะหน้าร้านยังได้กลิ่นหอม
กับข้าวร้อน
อุ้ยน้ำซุปสดชื่นขึ้นมาทันทีอะ
แล้วเรากินลูกชิ้นนะลูกชิ้นคือดีมากๆคุณผู้ชมมันหนึบมันกรึบแล้วยิ่งเอ็นนะยืนหนึ่งเลยเนี่ย
แต่ถ้าใครมาแนะนำให้สั่งเป็นหม้อไฟอะเพราะมันจะได้กินร้อนๆแล้วแบบแบ่งกันกินหลายคนได้อะ
อยากจะบอกว่าเอ็นเนื้อตุ๋นร้านนี้ดีมาก
เอ็นเนื้อแล้วก็หมูเนื้อตุ๋น
ลูกชิ้น
แล้วก็เนื้อสดด้วย
และนอกจากนี้นะถ้าใครที่เป็นสายเนื้อแล้วแบบชอบกินเครื่องในด้วยที่นี่เขาก็มี
น้ำซุปคือดีมากสดชื่น
อยากให้ทุกคนมาลองสำหรับร้านต่อเนื้อตุ๋นโอเคงั้นเดี๋ยวกินต่อแล้วเดี๋ยวไปร้านต่อไปกัน
ขออันนี้ก่อนได้ป่ะโดดเด่นมาก
เช็ง ซิมอี๊เจริญนครนะฮะเขาบอกว่าเดินเพียง 10 เมตรใกล้เกินแต่เช็ง
10 เมตร
ซิมอี๊นี่เป็นร้านของหวานที่มีหลายที่
ชื่อดังชื่อดังแล้วมีหลายที่มากๆ
ชื่อดัง ก็เดี๋ยวไปแวะแบบว่าถ้าใครมาเผื่อไม่รู้กินอะไรก็ไปแวะให้ดูแล้วกัน ผมเอาลอดช่องแล้วเอาอะไรมันออกนะฮะมันหรือเผือกเอาลอดช่องครับแล้วเอาเผือกออกเอาเป็นเฉาก๊วยแทนครับ
เผือก แปะก๊วยแป้งกลมเป็นนมสดร้อนได้ไหมคะ
นั่นแน่มีสูตรมีสูตร
ปกติบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยที่นี่เขาสั่งร้อนได้เหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวเขาจะเอาไปอุ่นให้พี่คะอันนี้มีเครื่องให้เลือกทั้งหมดกี่อย่างคะ
ใช่ ได้
55 อย่างมาทั้งหมดนี่เลย
เฮ้ยนี่มันกินตั้งหลายรอบไม่เคยรู้เลยนะเครื่อง
ก็ถือว่าเครื่องมีให้เลือกเยอะมาก
ไปนั่งไหมไปนั่งไหม
ไปไป
เราได้มาแล้วนะฮะเซนมิของใครของมันของผม
นี่นะคะอยู่ก็ยกไม่ได้เพราะมันร้อนของหนูเป็นแบบว่าแป้งกลมแล้วก็มีแปะก๊วยเป็นแบบร้อน
ผมร้อน ของผมเป็นลอดช่องสายไทยเลยแต่ผมเปลี่ยนจากเผือกเป็นเฉาก๊วยแล้วเซนมิอะทุกคนเรารู้สึกว่าไปกี่ครั้งอะคุณภาพยังเหมือนเดิมอะแล้วก็มีเครื่องให้เลือกเยอะมาก
นี่แล้วที่สำคัญเขามีประวัติด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้ประวัติเขาชื่อร้านเต็มๆลองอ่านซิ
หน่อยชื่อร้านเต็ม
ยังไงหรือลั่นด้วย
ชื่อร้านเต็มชื่อว่าเซ็งเซมอีลือลั่นสถานโลกันแต่พอมาอ่านประวัติก็เพิ่งรู้นะว่าอยู่มานานแล้วตอนแรกคิดว่าเป็นแบบว่าคล้ายแฟรนไชส์ทั่วไปอะไรเงี้ยทำ search บ้างเมื่อกี้เรา search ไปแล้วข้างหน้ามีร้านชื่อว่าร้านเจจูกาแฟเจริญนครไปลองเดินไปหาเจจูแล้วถ้าเจออะไรร้านอะไรอาจจะแวะอีกรอบ ได้แล้ว ยังไม่ถึง
6:40
อ่ะเจจู
เจจูใช่ใช่ไหม
มันถึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไหม
ทำไมใน map มันเขียนว่าอีกตั้ง50 เมตรอ่ะแล้วอยู่ฝั่งนู้นด้วยทำไมเขียนเจจูกันน่าใช่แล้วกาแฟเจริญนครด้วยลองกินน้ำผลไม้หน่อยนี่นะฮะชื่อเขียนไว้เลยว่าร้านเจ๊จู
กาแฟเจริญนคร
กาแฟเจริญนครน้ำผลไม้ปั่นมีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีแตงโมมีส้มมีสับปะรดค่ะ มีวันนี้มีไม่เยอะ
ผมเอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่งครับ
ส้มปั่นค่ะ
เอาเบาๆเพราะว่าเพิ่งกินมาเมื่อกี้ลองดูรูคร่าวๆมาแล้วตรงมาเรื่อยๆจะมี
มันจะมีร้านเด็ดๆอยู่
ร้านปุ๊ปะ
โกสุกี้เจริญนคร
ปุ๊ซุกี้เจริญนครแล้วก็ถัดไปอีกก็จะเป็นพวกคลองสาน
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวไปคลองสานแล้วเดินเพลินๆเลยถ้าใครมาก็อย่าลืมมาแวะกัน
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ดูดิ ขอบคุณนะคะ
ว้าว ว้าว เจ๋งมากว่าแล้วทำไมมีเช็คอินอันนี้คือไม่ใส่สีนะส้มล้วนๆ
อันนี้คือเนื้อส้มเมื่อกี้เห็นเขาคั้นแบบสดๆเลยอะไม่รู้สึกว่าเขาอะเติมแต่งอะไรเข้าไปอะ
ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับร้านเจ๊จูกาแฟเจริญนครนะครับราคาก็จะสูงตามคุณภาพนิดนึงอยู่ประมาณ40
เจ๊จูกาแฟ
บาท
40 บาทถ้าได้ขนาดนี้ก็
ก็แจ่มนะ
ดีอยู่นะ
ดีอะได้เดินมาไปเดินต่อเลยอยู่ถัดจากร้านจะมีเยื้องๆกับเจริญนคร42
เดินจากเชียงซิมีมาแป๊บเดียวเองอะ
แต่อย่าไปตามไอ้ Google Map นะเดี๋ยวเหมือนเราคือ Google Map มันยังไม่ถึงแต่เดินมาเจอก่อนเดี๋ยวเราจะเดินเรื่อยๆนะฮะระหว่างเดินคุยกันหน่อยดีกว่าเคยมีประสบการณ์ยังไงกับไอ้
เดี๋ยวหลง
Google Map ไหมตอนนั้นน่ะมันเป็นแบบว่าช่วงที่ Google Map มันมีใหม่ๆไว้ทุกคนผมก็จะไปที่ตลาดไปหาอะไรกินแถวตลาดนัดรถไฟรัชดาแล้วก็ search ไปขับไปทีแม่งอยู่กำแพงอ่ะแต่แบบว่าตลาดอยู่เนี้ยแต่เราอยู่ตรงกำแพง
อ๋อชนกำแพงมีครั้งหนึ่งโกรธมากแบบไปเที่ยวหัวหินใช่ปะแล้วที่พักอะมันอยู่แบบว่าข้างในซอยลึกๆอะแต่ว่าพอเปิด Google Map ไปมันบอกให้เข้าซอยนี้แล้วซอยมันเป็นแบบว่าพื้นที่ขรุขระแล้วก็ดันเข้าไปด้วยนะแล้วพอเข้าไปแล้วอะก็เอะใจทำไมมันเป็นป่าวะ
มันควรถอยหลังได้แล้วนะเอาจริง
แล้วก็ไม่ได้อะไรนะมันคงให้มาทางนี้แหละเป็นทางลัดแล้วก็เข้าไปสุดท้ายทางไปไม่มีแล้วเป็นป่าหมดเลยแล้วก็ข้างทางนะเป็นเขื่อน
เป็นเขื่อน
คือถ้าขับไปอีกนิดนึงอะตกแล้วนะ
ตกเขื่อนเหมือนวันนี้เรามาเมื่อกี้ดูก็ถ้าไม่เดินฝั่งเนี้ยก็จะไม่เจอร้านเจ๊จูเลยพี่จะพาไปไหนก็ไม่รู้
มันพาไปไกลแล้วอะจริงๆถนนเส้นเนี้ยคือของกินอะเยอะมากๆเลยแบบว่าระหว่างทางที่เราเดินอะทั้งสองฝั่งอะมีของกินหมดเลยนะ
เพราะมันมีหลายร้าน
ไปเจอที่ปุ๊
ปุ๊ระเบิดขวด
ที่
อ๋อ นั่นคือที่เบรกไม่อยากกินหรือยังไง
มันหากินยากข้าวเม่า
ใช่เหรอขายยังไงฮะถ้วยละ20จะเอาอะไรเธอฉันกินไม่เป็นอ่ะ
ข้าวเม่าค่ะ
อันนี้เป็นข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่าแบบว่า
มานี่
เหมือนข้าวม่อนนี่คือฉันน่ะกินไม่เป็นคือ
อ้าวไม่กินเหรอ อ้าว ไม่ถ้ากินไม่เป็นให้ลองชิมไง
มันคืออะไรอ่ะ
ข้าวเม่าข้าวเม่า
มันใส่อะไร
อ๋อข้างในอ่ะ
ใช่มันคืออะไรบอกกูมาข้าวเม่ากูจะรู้ไหมกูก็ไม่เคยกินไง
ก็เขาเลยเขาอาจเป็นข้าวเม่าอ่ะ
ข้างในมันจะเป็นกล้วยแล้วก็ด้วยมะพร้าวขูดใช่ไหมคะมะพร้าวขูด
กล้วยไข่ มะพร้าวน้ำตาลปี๊บ
แล้วก็มีแป้งชุบแป้งกล้วยเป็น
กล้วย
นี่ไงนี่คือตัวข้าวเม่า
ชิ้น
นี่คือข้าวเม่า
อ๋อเพิ่งเคยเห็นเลยอ่ะ
แบ่งไปครึ่งเดียวพออย่าให้กินเยอะเดี๋ยวติดใจมีฝอยด้วย
ดู
ข้างในมันจะเป็นมะพร้าวเจอมะพร้าวอ่ะ
นี่เหรอ
ฝอยด้วยต้องกินฝอยตามด้วยคนโบราณก็จิ้มลงไปเลย
มันกรอบ
เป็นกรอบ
ไอ้ฝอยๆมันจะจืดแล้วตัวกล้วยมันจะหวาน
อันนี้หวาน มันจะไปกัดกัน
ทำแล้วมันจะมันจะตัดกันไอ้นั่นมันกรอบแล้วเนี่ยมันนุ่ม
ถูกต้อง
มันเลยแบบว่าจะเป็นสอง texture อันนี้ขายนานยังฮะ
10 กว่าปีแล้ว
ไม่หมายถึงวันนี้ขายตั้งแต่กี่โมงนะ
ขายเลย10 โมงนั่นแหละขายมาเรื่อยๆจนจะเลิกแล้วเนี่ยเหลืออีกรอบเดียวเนี่ย
อ๋อ ลองมากันดูนะครับนี่ครับเรียบร้อย
ลองกล้วยไหมลองกล้วยไหมไปลองกิน
ค่ะ
ได้ไป
กลางทาง
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยเป็นอันที่หายากมากเลยนะว่าตามร้านกล้วยทอดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะไม่มี
ไม่ทำเพราะว่าเขาจะทำแบบว่ากล้วยทอดมันทอดมันจะง่ายกว่าปะอันนี้มันเหมือนมันมีส่วนผสมเยอะแต่ texture มันแปลกดีแบบว่าอารมณ์ขนมไทยมีทั้งกรอบทั้งนุ่ม
ไหนลองชิมอันนี้หน่อย
มันสี่ชั้นมาก
รู้เลยไม่ผสมแป้งค่ะ
ถือว่าของกินเล่นระหว่างก่อนร้านได้ที่ร้านอะไรอ่ะถึงปะ
พงศิษฐ์คำสร้อย
พงศิษฐ์คำสร้อยบ้าอะไรพงลูกชิ้นปลาพงศิษฐ์คำสร้อยนี่เธอทันด้วยเหรอพงศิษฐ์คำสร้อยนี่ร้องเพลงเหรอ
ใช่ เพลงอะไร
นั่นมันมนต์สิทธิ์
เล่า
พงศิษฐ์คัมภีร์มันมีแต่พงศิษฐ์คัมภีร์นั่นแหละมนต์สิทธิ์คำสร้อยแล้วมนต์สิทธิ์คำสร้อยร้องเพลงเหรอพี่ไม่ทันว่ะแต่ช่วงนี้ผมฟังเพลงพวกนี้บ่อยเลยนะ
ไหล ไหลนี่อยากให้ใครมากอดอะไรสักอย่าง
อ๋อ
อะไรนี่ยาย
ให้ใครมาก่อมันไม่ได้ก่ออย่างนี้มันต้องก่อออย่างนี้ป่ะมือนี่ยายใครลูกคำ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 
มันต้องมือนี่อยากให้ใครมาจับ
มือนี่อย่าให้ใครมาโอ้จับจับจับ
มา
หน้าผากนี่อยากให้ใครมาจูบ
นะ หน้าผากนี่อย่าให้ใคร
เฮ้ยเขาบอกเขาไม่รู้แต่เขาร้องไงนะ
รู้
ไม่เคยฟังไงแม่เปิดให้ฟัง
หน้าผากนี่อย่าให้ใครมาจูบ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  อ่ะ โอ้โหชัดเลย โป๊ะ โป๊ะปิดโป๊ะนายทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นายทำอย่างนี้กับแดงไม่ได้แดงเดินมาเป็นกิโลวรพาไหนเธอบอกว่าปุ๊เปิดไง
โป๊ะไหมล่ะ เราก็ไม่รู้
พา เป็นเมียเราอ่ะเป็นเมียเราอ่ะเป็นเมียเราอ่ะต้องอดทน
หรือเราลองเดินไปอีกนิดนึงเผื่อมีเป็นแบบนี้อีก
อ่ะได้งั้นเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ไปจู
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊จูแล้วก็พรเจริญไอศกรีมไข่แข็งไอพรบอกว่ามันเคยกินไอศกรีมไข่แข็งร้านนี้อร่อยแล้วก็ถือเดินกินได้เดี๋ยวเราแวะซื้อไอศกรีมไข่แข็งร้านนี้กัน
ใช่ มากินอันนี้เราต้องกินซุปข้าวโพดด้วยใจไหม
ใช่เหรอแต่ฉันไม่เคยกินไอติมกับซุปข้าวโพดเลย นี่นะฮะถ้าใครมาย่านเจริญนครก็อย่าลืมแวะร้านนี้กันกับร้านพรเจริญไอศกรีมไข่แข็ง
ใช่จะมากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะแล้วก็ตบด้วยของหวานแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราขอกินของหวานก่อน
เพราะว่าเราเพิ่งโดนหม้อไฟร้านแรกไปเดี๋ยวของหนักเราไปต่อร้านต่อไปเอา
ไปขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ให้ดูนี้ก่อนเป็นไข่แข็งแล้วก็ซุปข้าวโพด
ซุป แล้วซุปข้าวโพดโอ้โหซุปข้าวโพดกับไอศกรีมมันอร่อยเลย
ซุปข้าวโพดมันจะแบบเค็มๆหวานๆได้ไข่แข็งเต็มๆเลย
แต่สีไอศกรีมเขาอะมันออกแบบกะทิกะทิทุกคนมันจะไม่ขาว
ใช่ไหมไอติมกะทิ
โอ้กะทิข้นมากอร่อยมากชอบความให้เครื่องเยอะและเครื่องอยู่ข้างบนอ่ะ
อืม
นี่โอ้ก็อย่าลืมแวะกันนะฮะร้านพรเจริญถ้วยละ45 บาทนะ40 บาทของเธอ
ประมาณนั้น
50ราคาสูงตามคุณภาพ
แล้วก็ต้องสั่งใส่ซุปข้าวโพดด้วย
วาร์ปวาร์ป
ถึงแล้วตะกี้วับขึ้นรถแล้วก็วับมาถึงนี่
วาร์ป วาร์ปขึ้นรถแล้วก็ว่าแบบนี้เราพาวาร์ปมาคลองสานเลยป้าเดี๋ยวเราไปกินต่อกันที่คลองสานเมื่อกี้ย่อยแล้วหลังจากเดิน
ไป
มาดูกันว่าคลองสานหลังจากที่ไม่ได้มานานมากๆมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เดินจะบอกว่าแต่ก็บอกว่าเอาอีกแล้วเหรอเพราะไอ้พลอยเจออะไรที่แบบจีนๆอ่ะแวะตลอด
มันดูแบบว่าแปลกดีอ่ะด้วย
เรามาดูร้านแรกของคลองสานนะฮะอยู่กล้วยนะฮะเป็นเหมือนกุ้ยช่ายเหรอ
เขาเรียกหมี่กล้วยเป็นขนมของคนจีนนะคะตัวแป้งอันนี้จะใส่มันด้วยเป็นขนม
อ๋อ
อ๋อ
โบราณนะคะสมัยก่อนมีกะหล่ำแค่ไส้เดียวคนไทยโบราณเขาจะเรียกค้างคาวเผือก
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่ามันลูกมันคล้ายๆค้างคาวเป็นปีกด้วย
งั้นผมเอาค้างคาวเผือกหนึ่งอันครับแล้วพลอยเอาอะไร
หนูเอาเป็นไส้ดั้งเดิมดีกว่าเป็นไส้ถั่วเหลือง
ชิ้นละ15 บาทนะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
นี่
พอกินแบบกรอบๆมันก็ได้ texture อีกแบบ
คือแป้งมันจะไม่ได้กรอบเหมือนแป้งปกติอ่ะเหมือนเขาบอกว่าใช้แป้งแล้วก็พวกมันปะ
ใช่ผสมมันเข้าไป texture ของมันมันจะมีความหนึบอยู่
ใช่มันจะกรอบและหนึบก็ร้านบ้านอยู่ที่คลองสานนะชื่อร้านว่าอิ๋วกล้วยเมื่อกี้เราเห็นว่ามี Facebook ด้วยเขียนว่าอิ๋วกล้วยเจ้าเก่านี่ไงมันต้องมีบัวลอยถ้ามาคลองสานน่ะนี่นะครับเป็นบัวลอยเจ้าเก่าของคลองสานคือถ้าใครมาต้องแวะร้านนี้
บัวลอยบัวลอย ใช่เก่าแก่มาก
นี่ได้มาแล้วนะฮะ
มาแล้วเดี๋ยวๆๆอย่าเพิ่งกินความพิเศษของที่นี่ถ้ากะทิไม่พอ
ให้ดู เติมได้
เขามีให้เติมอันนี้เป็นกะทิใบเตย
ใบเตย พลอยสั่งเป็นอะไรนะ
เป็นบัวลอยไข่หวาน
ของเราเป็นบัวลอยไข่เค็ม ไข่หวานน่ากินนะ โอ้ ให้ดูไข่เค็มมันจะไม่เหมือนไข่หวานนะมันจะมาเป็นก้อนนี้คือตัวบัวลอยจะเล็กๆเนาะ
ให้ดู ใช่เขาจะปั้นแบบว่าปั้นมือด้วยนะเห็นหน้าร้านเลย
แล้วคือกะทิที่นี่แบบจะหอมใบเตยมันๆคือดี
ใช่แล้วที่นี่มันจะแบบเป็นข้นๆอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าแป้งนี่คือเหมือนเดิมเลยไม่ผิดหวังคือนุ่มมาก
นุ่ม เยอะมาก
ฉันไม่ไข่เค็มฉันมันจะแบบว่ามันจะเจอชิ้น
น้ำข้าวไข่กินกับน้ำกะทิอ่ะ
ๆละมุนอ่ะ
เราไปไหนต่อ
เรามาคลองสานแล้วก็ทัวร์คลองสานนี่
ปักหมุดไป
โอ้โหคุณผู้ชมเรียบครัวอารยาเกาเหลาเซี่ยงจี้เหรออ๋อมันคือย่านนอกเธอแต่ถ้าในพลาซ่าต้องเดินหาเองว่ะ
เนี่ย ได้งั้นเดี๋ยวเราจะเดินหาเอง
ว่า
ทุกคนจะบอกว่าที่คลองสานอ่ะมันค่อนข้างซบเซานิดนึงอ่ะแบบว่าในตลาดคลองสานพลาซ่าเหมือนร้านค้ามันเริ่มปิดตัวลงอันนี้เราเดินเลาะมาทางท่าเรือ
อ่ะ ตื่นเราไม่ตื่นอ่ะเอาจริง
เราตื่นแล้ว
เราตื่นคือเราเดินมาไกลอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะเมื่อกี้อ่ะเดินตั้งแต่เจริญนครใช่ป่ะ
มาคลองสาน
มาเกือบจะถึงคลองสานแต่ว่าไม่ไหวแล้ว
ร้านก็ยังปิดอยู่
เลยนั่งรถมาพอนั่งรถกลับมาเข้ามาในคลองสานปุ๊บอ้าวร้านก็ไม่มี
เดินแล้วไม่รู้กินอะไรเมื่อกี้เจอร้านยำคนเยอะมากชื่อว่าร้านน้องเป้นะผมเอาเป็นยำแหนมแล้วกันครับก็คือออเดอร์จะเยอะหน่อยนะฮะเยอะไม่เยอะให้ดูจากตรงนี้เขาเรียงนี่คือที่ลูกค้าสั่งไว้
เป็ดกลางเนาะ
ให้ดูก่อนอุ้ยน้องคุกด้วยเธอจะหอมว่ะน้ำลายแตกเลยอ่ะกิน
อ่ะลองชิมก่อน
เมื่อกี้เราเห็นอ่ะเขาใช้พริกแห้งใช่ไหมพี่แต่พริกสดเม็ดขนาดนี้ <laughs> อันนี้คือบอกเผ็ดกลางๆถ้าเผ็ดจริงจังจะขนาดไหน ได้อยู่
ขอชิมข้าวทอด อะไรอ่ะ อร่อยเหรอ
คือรสชาติมันแบบเค็มเค็มเค็มเปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่มันไม่ได้เค็มปี๋อะเค็มนัวมันอยู่ในความนัวแล้วกันแล้วเผ็ดแม่งมาปลายอะ
เค็ม เต็มอ่ะ เพราะว่าเขาใส่พริกแห้งไง
แล้วว่าดีถ้าใครมาลองมาแวะนะฮะที่ร้านน้องเป้ไอ้พวกของเนี่ย
จริงๆเขามีให้เลือกทั้งยำส้มตำแล้วก็ยำแหนมอะไรอย่างเงี้ยลองไหม
มีไหนวะเนี่ยคนน้อยมากเนี่ย เรามาแวะอีกร้านนะร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นปลาเยาวราชแต่อยู่คลองสานเอื้อมกันเอื้อมแต่เป็นร้านที่ขายลูกชิ้นปลาอย่างเดียวเลยแล้วลูกชิ้นปลาคือไซส์ใหญ่แล้วก็น้ำจิ้มดูแซ่บก็เลยมาแวะดูนะฮะประมาณนี้
เอานี้แล้วกัน
นี่ครับสองไม้
ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้ไม้ละเท่าไหร่คะ
20หมดเลยค่ะ
ไม้ละ20 บาทรวมเป็น
40
นี่ มันจะไม่สามารถกินตอนนี้ได้เพราะมันร้อนมาก
มันเพิ่งต้มมาสุกๆเลยเธอ เราไปหากินข้างๆไหม
ตรงนี้ไหม นี่เมื่อกี้ลูกชิ้นปลาที่เราซื้อมา
อ้ำพัชราภา
น้ำจิ้มมันอาจจะไม่ได้รส
อุ้ยร้อนจริงร้อนร้อนร้อนจริง
น้ำจิ้มมันอาจจะไม่ได้รสจัดขนาดนั้นแต่เนื้อปลาคือแบบมันนุ่มเกินไปหน่อยอ่ะมันเลยแบบว่ายังไม่มี texture ให้เคี้ยวเท่าไหร่
น้ำจิ้มอ่ะมันออกเปรี้ยวๆเลยเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมากแต่ลูกชิ้นอ่ะกลิ่นปลาคือชัดมากแต่มันมีความนุ่มนุ่มไม่หนึบนุ่มๆเลย เดี๋ยวเราเดินไปหาร้านอีกสักร้านหนึ่ง
เราจะลองปักหมุดอีกทีไหม
เราอยากได้มื้อหนักอ่ะเฮ้ยฉันเจอร้านหนึ่งคองหวานน่าจะเราขาวๆตรงนู้นนะ
นี่
ตรอกหวานมาล่าอยากแซ่บต้องลอง
มีหม่าล่าด้วยเหรอ งั้นเราลอง
ไหนๆก็ร้านสุดท้ายแล้วมันเขามีทุกอย่างเลยในร้านเนี่ย
ไปเลย มีแอร์ด้วยอะ
จบมันจบดีตรงแอร์นี่แหละเอาจริง โอ้ยเข้ามานะฮะจะเป็นห้องแอร์
แต่เห็นตามป้ายที่นี่เขาจะมีขายหม่าล่ามีขายก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบซี่โครงหมูตุ๋นแล้วก็เนื้อน้ำแดงอะไรเงี้ยมีกาแฟด้วย
กาแฟแถวๆวันนี้กินน้ำชงมา2แก้วนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำแดงกับซี่โครงหมูตุ๋น
ซี่โครงหมูตุ๋น ดูหน้านะซี่โครงหมูตุ๋นดูหน้าลอง
หมูตุ๋นนะเพราะเมื่อเช้าเรากินเนื้อมาแล้วไง
อยากลองหม่าล่าด้วยว่าจะเด็ดเปล่า เมนูก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมู
นี่โอ้โหดูซี่โครงนี่
และบะหมี่เขาคือเป็นแบบบะหมี่เปาะอะ
อ๋อแบบแบนๆใช่ไหมเส้นแบนเส้นแบน
บะหมี่แบนๆเส้นเล็ก
ของผมบ้างของผมเป็นตัวเนื้อตุ๋นน้ำแดงนะฮะนี่ให้ดูเนื้อนี่คือเนื้อตุ๋นนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาร้านนี้เขามีเหมือนกันก็คือเป็นหม่าล่าเราสั่งแบบเผ็ดกลางๆมาก็จะมีพวกทั้งผักทั้งเนื้อทั้งไส้กรอก
ๆหม่าล่า อืม เผ็ดอยู่นะมันกลืนแล้วมันแสบคออะคือสีมันดูน้อยนะแต่คือแบบว่ารสชาติคือเผ็ดเลยอะอร่อยอร่อย
อย่างที่เขาบอก
แต่มีความฉ่ำ
สีมันดูเหมือนไม่หม่าล่านิดเดียวแต่รสชาติมันตี
แต่เผ็ด น้ำซุป
นั้นโดนอยู่นะ
น้ำซุปเขาจะมีรสชาติแบบหวาน
อันนี้แบบไม่ปรุงนะทุกคน
แต่ไม่ปรุงก็โอเคนะ
เส้นของจังโก้นุ่มเส้นมันนุ่มมากเนื้อของฉันอะคือมันไม่ได้ตุ๋นจนนุ่มไปอันนี้มันคือแบบว่าหนึบ
กระดูกหมูคือนุ่มมากซี่โครงหมูคือแบบเลาะง่ายมากแล้วคือเนื้อเหมือนตุ๋นมาดีจนนุ่มแต่ว่ายังเป็นชิ้นอยู่
เฮ้ยแจ่มอยู่ สรุปคลองสานวันนี้ให้ฟังที่ร้านนี้เลยแล้วกันไม่ได้คลองสานนี้เจริญนครถึงคลองสาน
ก็ต้องบอกว่าที่เจริญนครอะของกินค่อนข้างเยอะแล้วก็มีร้านดีๆหลายร้านซึ่งร้านดีๆหลายร้าน <laughs> มันก็จะมีความเศร้าๆหน่อยเพราะว่ามันปิดนะคะถ้าใครอยากมากินก็อาจจะต้องลองเช็คนิดนึงว่าร้านเขาเปิดหรือเปล่า
มันจะปิด ได้ การเดินกินเนี่ยมันก็ได้อย่างหนึ่งคือ
เราได้หลายๆร้าน
ที่ไม่เคยลองก็มาลองกันนะครับช่วงนี้มันก็เงียบๆเนาะลองมาเดินกันดูได้แล้วก็มีการ safety กันด้วย
ส่วนวันนี้ที่พวกเราไม่ใส่เพราะว่าพวกเราต้องถ่าย
พอกล้องคัดไปแล้วก็ใส่ตลอดนะก็ลองมาทานแล้วก็ฝากไว้ร้านนี้ด้วยกับร้านต่อหวานเผ็ดมากไม่หวานนะ
<laughs> สำหรับวันนี้
Eat Around ขอตัวกินและลาไปก่อนบ๊ายบาย
ลองถามเด็กนักเรียนไหม
เธอเด็กเนี่ยดูกลัวเธอด้วยตอนเนี้ย อ่ะเธอแสดงความเป็นมิตรดิ
สวัสดีค่ะขอถามนิดนึง
เด็กๆกลัว
ที่อยู่ไหน
อ๋ออยากรู้ว่าร้านสุกี้อยู่ตรงไหน
แถวนี้อะไรอร่อย แถวนี้อะไรอร่อยอ่ะ
เคยกินอะไรแถวนี้บ้าง น่าจะไอเนี่ยพี่แต่ว่ามันยังไม่เปิดโรตีตรงเนี้ย
อ๋อโรต
โรตีตรงนี้อ๋อเปิดตอีนเย็นเหรอคะ
ใช่
มีไหมมีไหม
ก็ ร้านอาหารตรงเนี้ย
ร้านอาหารชื่อร้านอะไรอ่ะ
ครัวสุนัยค่ะคุณสุนัย
เดี๋ยวพี่เราไปกินร้านเกมแต่มีร้านเกมไหมอันนี้มีร้านเกม
ไม่มีค่ะ
หยอกหยอกหยอกโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ